สามารถถ่ายวิธีการทำได้ ก็จะดีนะครับ เช่น เอาลวดใส่เข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บงอลวดนิดนึง ตัดแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็เอาดินน้ำมันใส่ตรงนี้ โอเคไหมทำแผ่นด้านบนทำให้มันมีความสวยสดงดงามนิดนึงนะครับทำให้มัน smooth นิดนึงนะครับก็จะได้อิเล็กโทรสโคปขึ้นมา อิเล็กโทรสโคปเนี่ยนะครับ ส่วนประกอบก็คือ 1 ก็จะเป็น ตัวที่เดี๋ยวก่อน อันนี้เราเรียกว่าตัว body ของมันก็ทำจากแก้วพลาสติกใสนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า มันจะเป็นฉนวนทั้งนั้นทำไมมันเป็นฉนวน เราถึงเอาใช้ทำอิเล็กโทรสโคปได้ เพราะฉนวนเนี่ย ผมบอกแล้วยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ไหม ได้แต่ได้น้อยและได้ช้ามาก เข้าใจไหมฮะยอมได้แต่ได้น้อย เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าสมมุติมันเกิดประจุบนตัวมัน การที่มันจะสูญเสียประจุออกไปข้างนอกเนี่ย มันจะได้ช้า เพราะฉะนั้นแปลว่ามันยังคาประจุให้เราได้เห็นอยู่โอเคไหมครับเหมือนลูกโป่งเนี่ยลูกโป่งเนี่ยก็จะเป็นพวกฉนวนเหมือนกันเป็นพวกพลาสติก เป็นพวกอะไรเนี่ยเป็นฉนวนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดประจุเวลามันแตะกับตัวเราเนี่ยเวลามันถ่ายเทประจุให้ตัวเราอ่ะมันก็จะช้า โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปได้ช้า เพราะฉะนั้นเราก็ยังรู้ว่ามันเนี่ยมีประจุอยู่โอเคไหมฮะอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการเวลานักเรียนอธิบายว่าอิเล็กโทรสโคปเป็นยังไงนะครับ ก็สวัสดีครับ ผมชื่อนั่นชื่อนี่ สำหรับวันนี้นะครับจะมาอธิบายวิธีการใช้อิเล็กโทรสโคปที่พวกผมสร้างขึ้นอิเล็กโทรสโคปที่พวกผมสร้างขึ้น 1 ก็จะมีองค์ประกอบก็คือ 1 ก็คือตัว body เป็น แก้วพลาสติกนะครับ ที่สำคัญก็คือจะมีจานสำหรับใช้ตรวจสอบประจุ แล้วก็จะมีนะครับแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์2แผ่นข้างล่าง ซึ่งเราตัดที่มีขนาดเท่ากัน แต่มี2แผ่นที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมานะครับ อธิบายวิธีการทำงานโอเคไหมวิธีการทำงานของอิเล็กโทรสโคปอิเล็กโทรสโคปเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ตรวจสอบประจุ ว่าวัตถุมีหรือไม่มีประจุ แต่ไม่สามารถที่จะวัดประจุได้โอเคไหมฮะ ตรวจสอบยังไงนะครับ จากที่มาสเตอร์สอนไปแล้วว่าการทำให้เกิดประจุเนี่ยนะครับ ได้ทำให้เกิดได้หลายวิธีหนึ่งก็คือการขัดถู 2ก็คือการแตะหรือการสัมผัส 3 ก็คือการเหนี่ยวนำนะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับ การทำให้เกิดประจุโดยการขัดถู จากที่เราศึกษามาแล้วการขัดถูกัน วัตถุไหนตัวเลขน้อยกับตัวเลขมากเวลามาถูกัน ตัวเลขน้อยเป็นประจุอะไรครับ บวกครับ นะครับ ตัวเลขมากเป็นประจุอะไรครับ ประจุลบโอเคไหมฮะสมมุตินะฮะสมมุติว่าลูกโป่งเนี่ยเป็นตัวเลขมาก เส้นผมผมเนี่ยตัวเลขน้อย เวลาเอามาถูกัน ลูกโป่งจะเป็นบวกหรือลบครับ ลูกโป่งเป็นมากมีตัวเลขมากครับเป็นบวกหรือลบครับเป็นลบสมมุติว่าลูกโป่งเป็นประจุลบนะฮะลูกโป่งเป็นประจุลบเวลาเราเอามาเหนี่ยวนำตรงนี้ แปลว่าตอนนี้ลูกโป่งมันมีประจุถูกต้องไหมฮะเวลาเราเอามาเหนี่ยวนำตรงนี้อิเล็กโทรสโคปของเราเนี่ยมันเป็นกลางทางไฟฟ้า อิเล็กโทรสโคปของเรามันเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะฉะนั้นพอมันเป็นกลางทางไฟฟ้ามีประจุบวกกับประจุลบเท่าๆกันโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเราเอาประจุลบมาเหนี่ยวนำ ประจุบวกบนอิเล็กโทรสโคปก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่บริเวณตรงจานโอเคไหมฮะตรงจานด้านบนโอเคไหมฮะแล้วประจุลบที่อยู่ในอิเล็กโทรสโคปก็จะถูกดันลงไปข้างล่าง พอประจุลบดันลงไปข้างล่างประจุลบไปอยู่กับแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์2แผ่นเหมือนกันเป็นประจุเหมือนกันมันก็เกิดแรงดูดหรือแรงผลัก
ผัก
เกิดแรงผลักเพราะฉะนั้นมันก็จะอ้าออกเพราะฉะนั้นแปลว่าอิเล็กโทรสโคปของเราเนี่ยสามารถตรวจสอบประจุบน ลูกโป่งได้แปลว่าลูกโป่งมีประจุเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าลูกโป่งไม่มีประจุผมเอามาใส่ไปนะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดโอเคไหมฮะ จะสาธิตนะครับว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับเราก็เอามาถูจริงๆถูเสื้อผ้าแต่มันเกิดช้าโอเคไหมฮะถ้าถูกับผมเนี่ย มันจะเกิดได้เร็วถูให้มันรู้สึก ร้อนๆเสร็จปุ๊บ ครับเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำการทดลองนะครับ คือการที่เราจะตรวจสอบประจุก็คือเวลาเราเอาวัตถุมาถูกันมันก็จะทำให้เกิดประจุเกิดขึ้นโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะสาธิตก็คือเอาลูกโป่งเนี่ยมาถูกับผมนะครับทำให้มันเกิดการถ่ายเทประจุ แล้วเราจะมาเช็คว่าอิเล็กโทรสโคปของเราเนี่ยสามารถทำงานได้ไหมนะครับ ลองมาดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ครับ เวลาเราเอาออกมันก็เป็นกลางเหมือนเดิม เวลาเราเอามาจ่อเห็นไหมฮะสมมุติว่า ลูกโป่งเราเป็นลบโอเคไหมฮะประจุบวกก็วิ่งประจุลบก็ถูกดันลงไปข้างล่างพอเราเอาออกมันก็หุบโอเคไหมครับนี่ฮะ แปลว่าตอนนี้อิเล็กโทรสโคปเราทำงานได้ปกตินะครับ นี่ครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับอันเนี้ย มันทำให้มันเป็นกลางก่อนต่อไปก็คือวิธีการเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำจะทำยังไงก็คือนะครับดูวิธีการนะครับ เราก็จะเอาลูกโป่งมาถู ถูเสร็จปุ๊บ นะครับ เอาลูกโป่งมาเหนี่ยวนำไว้ข้างบนนะครับ เอานิ้วไปแตะนะครับเอานิ้วออก เอาลูกโป่งออกนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะกางออกนะครับพอมันกางออกเพราะว่ามันไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า พอไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเราจะทำยังไงให้มันเป็นกลางทางไฟฟ้าเราก็ต่อสายดินเข้าไปนะครับ ก็จะหุบลงนะครับ เอาอีกรอบนะครับเพื่อให้เห็นชัดนะครับ ถูนะครับ มาเหนี่ยวนำครับ เอานิ้วแตะครับ เอานิ้วออกเอาลูกโป่งออกเห็นนะฮะมันก็จะอ้าแบบนี้นะครับตอนนี้ไม่เป็นกลางทำยังไงให้เป็นกลางก็แค่เอานิ้วแตะ นะก็จะเป็นกลาง โอเคครับ